โอเคผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดนะผมวันนี้อยู่ในเกม อ่า HeartStone กันนะผมนะซึ่งเป็นเกมการ์ดนั่นเองนะผมเป็นเกมการ์ดวางกลยุทธ์ต่างๆเป็นเกมที่มันและมันมากๆครับผมบอกตรงเลยนะสำหรับตัวผมนะเพราะว่า คือตอนแรกผมก็เห็นแค่โฆษณาใน YouTube แหละแต่ผมก็ไม่ได้สนใจแต่กลายเป็นว่าเอ้ยเกมแม่งน่าสนใจมากผมเกมมันน่าสนุกอ่ะเออผมก็ลองโหลดมาเล่นแล้วติดตอนนี้ติดงอมแงมเลยครับผมนะบอกเลยว่าติดมากๆแล้วมันสนุกครับผมไม่จำเป็นต้องเติมไม่ต้องเป็นสายโหดอะไรต่างๆแล้วผมนะ แค่การ์ดที่มันมีมาให้ตาม deck นะผมก็สามารถเล่นเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แบบสบายๆเลยนะผมนะอยู่ที่ฝีมือการจัด skill deck หรือว่าการจัด combo ชุดเซตการ์ดนะผมนะ ซึ่งในการจัด combo นั้นก็จะมีตามกี่แบบนะผมก็ไม่แน่ใจนะผมอย่างแรกก็คือ จัดตามของสายที่เราเล่นก็คืออย่างเช่นสาย mage ก็ mage ผม hunter ก็ hunter warrior
เข้ามาสิ
ก็ warrior นะผม
เย็นนี้มานั่งผิงไฟกันดีกว่า
นะอ่ะตอนนี้มี quest มาใหม่นะเล่นสามเกมด้วย Priest กับ Rogue และ Warlock โอ้โห คือผมไม่แน่ใจอย่างหนึ่งคือเรื่องเสียงเนี่ยว่ามันดังหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมจะไม่เปิดให้มันดังไปนะ ตอนนี้มีกิจกรรมล่ามังกรมาแล้วนะผมนะผมก็รออยู่เหมือนกันนะโอเคแล้วตอนนี้เดี๋ยวมันมีข้อมูลที่ต้องโหลดผมขอโหลดเลยแล้วกัน โอเคไม่เป็นไรทีนี้ในวันนี้ผมจะมาทำสิ่งที่ผมต้องการจะทำผมคือคลิปเปิดการ์ดนะผมนะซึ่งผมตั้งใจรอจะมาเปิดตั้งนานแล้วนะผมนะ ตอนนี้ ยังไม่มีแพ็คอะไรมาใหม่อ๋อมีมาแล้วแพ็คหนึ่ง แพ็คอะไรเอ่ยอ่า ชุดการ์ดของ mage นะผมนะแล้วก็ฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ดูไม่ได้แฮะแล้วก็ deck ใหม่ครับผมนะ ชุดฮีโร่แคทก้านะผมนะก็โอ้น่าสนใจอยู่นะผมนะเห็นไอตัว skill นี้มานานแล้วครับแต่ว่าฮีโร่เพิ่งเห็นจะเข้านะ แล้วก็ deck ที่มันมีอยู่แล้วตอนนี้ก็จะมี deck dragon นะผมนะ เซอร์เวอร์ลอดนะผมนะอ่า Rise of เอ่อ Shadow นะผมนะ อ่า <laughs> มันอ่านยากมากเลยหนังสือเล็ก อ่าอะไรเนี่ย Land Tank Hard Lumber นะผมนะ The Bomb Boom Day ใช่ Boom Day เนาะแล้วก็ The เอ่อ Witchwood นะผมนะส่วนต้นไม้แล้วก็ deck HeartStone นะผมนะซึ่งเป็นการ์ดรวมนะผมนะก็คือนะ ก็แล้วก็อันนี้จะเป็นบทเนื้อเรื่องเสริมที่เราสามารถซื้อกันได้นะผมนะไปสำหรับไปตามล่าเก็บการ์ดนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าสามารถซื้อกันได้นะ โอเคก็ นะครับตามนั้นอันนี้เท่าไหร่เอ่ย นะไปหาซื้อกันได้ผมเป็นเนื้อเรื่องน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับผม โอเคทีนี้เราไม่ให้เสียเวลา เอ่อผมมีอยู่สี่ร้อยเหรียญผมนะขออนุญาตซื้อเพิ่มนะครับ เอ้ย ซื้อเพิ่มดีไหม ยังไม่ซื้อดีกว่า ผมจะใช้ด้วยการที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังไปหรือเปล่านะแต่ก็ขออย่าให้เสียงมันดังไปแล้วกันนะผมนะเพราะว่าผม เกมนี้เสียงมันตัวเกมมันเบาอยู่แล้วไงก็เลย ไม่ชัวร์แต่ว่าโอเคผมมีอยู่ทั้งหมดอย่างละสองแล้วผมมีครบทุก deck ในเกมยกเว้น deck ใหม่นะแล้วก็ มีอย่างละสองซึ่งได้มาจากการปลดล็อกขั้นเลเวลตัวละครยี่สิบห้านะผมนะก็ จะเกลือไม่เกลือผมนะต้องคือเกมนี้ไม่ใช่ว่าเชิงว่าเกลือทุกการ์ดมีประโยชน์หมดอยู่ที่ว่าคุณจะจัด step deck ยังไงนะผมนะจัดเรียง combo ซึ่งก็จะมีด้วยการอย่างแรกนะผมก็คือการจัดเซตตามสายตัวละครที่เราเล่นอย่างเช่นผมเล่น Mage ก็เล่น Mage นะผมว่า Warrior ก็ Warrior Priest ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่น Priest นะเล่น Priest อย่างเดียวเลยแล้วก็จะมี Hunter Warlock ด้วยนะครับผมนะต่างๆแล้วก็จัดเซตตามตัวละครของเราเพื่อมัน combo ได้อย่างที่สองคือจัด combo ตัวละครนะผมนะจัด combo อย่างเช่นอ่าผมลงเป็นหมาลาวาหมาเฝ้าฝาหมาลาวาที่ว่าแม่ง damage เก้าผมนะแล้วทีนี้ก็ลงเป็นซาโทวาไป combo ก็คือเลือกการ์ดหนึ่งใบก๊อปปี้ลงในสนามแล้วก็เรียกขึ้นมือหนึ่งใบนะผมนะก็กลายเป็นว่าผมมีซาโทวาแล้วก็มีหมาสองตัวก็จะได้เป็น damage สิบแปดเลยนะผมนะคือบอกเลยว่าโหดแน่นอนก็มันอยู่ที่ combo ของตัวละครด้วยผมอย่างเช่นอ่า การ์ด deck สายกลางอย่างเงี้ยผมนะเลือกลงตัวละครไปหนึ่งตัวอ่าจำชื่อไม่ได้นะผมแต่ว่าทุกครั้งที่เราเพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยเอ่อทุกครั้งที่มีการฟื้นฟูพลังชีวิตในสนามนะผมนะจะฟื้นจะเพิ่มพลังโจมตีบวกสองให้นะผมซึ่งมันโกงมากอ่ะคือตอนที่ผมเจอนะตอนนั้นผมยังไม่ได้แบบเอะใจไงก็คือคิดว่าเอ้ยมันก็คงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง <coughs> แต่กลายเป็นว่า attack มันไปถึงสิบหกแล้วผมนะแล้วมันตบผมทีเดียวเกือบร่วงเลยนะผมนะแต่ดีได้อ่าปลุกพลังการากอสมาก่อนก็เลยรอดนะซึ่งเราก็เกิดกันมาสักพักนึงแล้วเอาเป็นว่าเรามาเปิดกันเลยดีกว่าผมขอเก็บ deck มังกรไว้ท้ายสุดแล้วกันนะผมเป็น deck ที่ผมรักมากและมันสนุก อ่ะผมจะขอเริ่มจาก อ่า deck ที่ผมยังไม่เคยเปิดก่อนดีกว่าอันนี้อ่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอีท่าไหนอีรูปไหนนะ แต่ตอนนี้คือขาโต๊ะผมหักผมก็ ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เฮ้ยอะไรเอ่ย ของ Hunter ผมนะถ้าคุณมีสัตว์อยู่ในสนามแล้วโอ้ทดแทนบวกหนึ่งโอ้ย อ๋อของมัน Warrior โอ้โหสร้างความเสียหายใจคุณเนี่ยที่มาคิดไม่เต็มหนึ่งตัว โอ้การ์ดหนึ่งดาวก็ได้อยู่ จั่วการ์ดสองใบเฮ้ยทุกคลาส สังหารโหด เอ่อมันไม่ใช่ยั่วยุดิ แต่เป็นสังหารโหดหายากครับผมนะอะไรเอ่ยพลังชีวิตครั้งถัดไปของคุณใน turn นี้มีค่าได้เป็นศูนย์ฮะ พลังฮีโร่ครั้งถัดไปของคุณใน turn นี้มีค่าได้เป็นศูนย์ คือยังไงเหรอคือแบบการ์ดในมือมีค่าได้เป็นศูนย์เหรอหรือว่าใบแรก สร้างความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีของฮีโร่ของคุณที่ให้ minion ศัตรูตัวหนึ่ง อ๋อ โอเค เราไปกันต่อครับผมนะอ่ะขอ deck เดิมเลย ลงไปเลยครับ สีทองมาสีทองสีม่วงก็ได้อะม่วงก็ได้มา จะทองจะม่วงมา ฮึบ โอ้ย เรียกคางคกโอ้โหพลังโจมตีสองพลังชีวิตสี่ที่มียั่วยุสามตัวเฮ้ยดีนะโอ้ของชาแมนผมไม่เล่นชาแมนอะ ว่าพลังโจมตีแล้วชีวิตให้ minion ทั้งหมดในมือคุณโอ้โห เอ้ยของอะไร Warlock โอ้ย หนึ่ง turn หลังจาก minion ฝ่ายคุณตายมอบพลังโจมตีและพลังชีวิตให้ minion หนึ่งใบในมือคุณโอเค พลังโจมตีบวกสี่ถ้าพลังชีวิตไม่เต็มอ๋อ ถึงว่า เรียกคางคกโอ้โหใบนี้ซ้ำอ่ะ <laughs> อะอะไรเอาเอาแมงกุจิกันของเกาะนะครับผมนะ อ่ะมา สีม่วงมาสีม่วงมาทองก็ได้มึงจะม่วงจะทองฮึบฮึบ โอ้โห ของดูอิดเนาะเรียกมินเนี่ยนหนึ่งตัวเรียกผึ้ง โอ้โห มาโจมตีมัน มอบพลังชีวิตบวกสองให้โทเทมของคุณทั้งหมดของชาแมนอีกแล้ว เอ้ยนี่ทุกคลาสนะผมนะสุ่มเพิ่ม monster หนึ่งใบในมือผู้เล่นหกคนโอ้โห ยั่วยุเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ ยั่วยุห้าโอ้โหพลังโจมตีสองเฮ้ยน่าเอามาแทนลิงนะของทุกคลาสด้วยผมเอาไปแทนลิงดีกว่าลิงแม่ง มันพลังโจมตีแค่หนึ่งนะผมนะอันนี้มีคืนชีพด้วยนะผมนะเออผมว่าดีดีมาก ค่าไล่ลดลงหนึ่งต่อมินเนี่ยนตัว หนึ่งตัวในสนามคุณอ๋อโอ้ตัวนี้ค่าไล่มันเก้าเนาะ อ่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้ใครสงสัยนะผมนะไอตรงคริสตัลด้านบนที่เป็นสีฟ้าๆคือจำนวนมานาที่ใช้ในการไล่นะผมนะซึ่งมานาก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในเกมกันจะเพิ่มเธอละหนึ่งเม็ดนะครับผม โอเค ได้โปรดอะสีม่วงอะสีม่วงมาเลยครับผมคือช่วงนี้ผมไม่สบายนะเฮ้ย ตำนานยึดเคโอ้โหเรื่องของชาเมนโอ้ยทำไมไม่เป็น Priest หรือ Warrior วะ Mage ก็ได้ เป็นการ์ดคำรามสู้ศึกครับผม หกใบ อ่า หัวใจแห่งวอร์เวอร์นาร์ด เล่นการ์ดคำราม เอ้ยโอ้โหการ์ดชาแมนตำนานได้ไง ถือว่าได้อยู่ เอ้ย Paladin ว่ะ เปลี่ยนพลังโจมตีและพลังชีวิตของ minion หนึ่งตัวเป็นหนึ่ง โอ้ อันนี้ผมเคยโดนถึงว่า อะไรเอ่ย เอ้ย ไอซอมบี้นี้นี่หว่า เอ้ย คืนชีพเมื่อจบ turn ของคุณเรียกคลาส อ่า ที่มียั่วยุ อ๋อ ไอ้นี่เลย โอ้โห แม่งโหดมาก ไอตัวนี้ ผมว่ามันมีประโยชน์มากนะ เออ อันนี้ผมเคยเจอศัตรูใช้อยู่ ผมยังไม่เคยใช้นะ มอบพลังชีวิตสองให้ฝ่ายคุณหนึ่งตัว ดีอยู่ดีอยู่ แล้วก็ โอ้ อันนี้ผมก็เคยเจอ แต่ผมยังไม่มี สร้างความเสียหายหนึ่งแต้มให้ minion ศัตรูทั้งหมดนะผมนะ โอ้ ดีอยู่ดีอยู่ เป็น Overload ด้วย ทำไมไม่เขียน Overlord วะ มาครับผมนะ ใกล้ถึงสาม deck peak แล้ว มา deck นี้ก่อน deck Shadow นะผมนะ สีม่วงมาเลยนะ มันม่วงต้องม่วงการ์ดต้องม่วงด้วยดิ ไม่ม่วงว่ะ ฟื้นฟูพลังชีวิตสองแต้มให้ตัวละครฝ่ายคุณทั้งหมด เอ้ย นี่ดีอยู่ทุกคลาสด้วย เอ้ย แต่ว่าผมไม่อยากจัดเสร็จ deck เลย ต้องรอให้การากอส เฮ้ย อะไรเอ่ย ยูยูโอ้ย คำรามสู้ศึกได้รับพลังโจมตีสองพลังชีวิตสองต่อ minion ฝ่ายคุณแต่ละตัว เฮ้ย ดีนะ โคตรๆเลยอ่ะ สมมติผมมีตัวละครอยู่ในสนามสองตัวอย่างเงี้ย ถ้ากับว่าตอนนี้พลังชีวิตสี่ใช่ไหม ได้เป็นพลังชีวิตบวกอีกสี่ครับผม แล้วก็พลังโจมตีบวกสี่เป็นแปดแปดเลยนะ เฮ้ย ดีพอๆกับเรียกมังกรเลยว่ะ อันนี้กลายผมนะ เปลี่ยน minion ฝ่ายคุณหนึ่งตัวให้ minion ที่มีค่าไล่สูงขึ้นหนึ่ง ของชาแมนโอ้โห อะไรเอ่ย เพิ่มลูกสมุนหนึ่งใบในมือคุณ โอ้ย ของ deck Shaman ไม่เล่นนะ Paladin นะผมเพิ่มมังกรสี่สี่สองใบในมือคุณ โอ้ย Paladin ขอ please ขอ please ได้ไหม มาเปิดธรรมดาบ้าง ผมเปิดส่วนใหญ่ได้ทองออกมาจากธรรมดาหมดเลยอะ อึ๊บ มา มาเหอะ มาเหอะ มา
ทั่วไปสีทอง
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง อ่า โอ้โห แม่งของชาแมน ทำไมคลิปนี้มันจะมีแต่ชาแมนวะ วายุพิโรธนะผม Overlord คือว่าตัวไหนที่เป็นวายุพิโรธคือสามารถโจมตีได้สองครั้งในหนึ่ง turn เลยนะผมนะ แล้วมันค่าได้แค่หนึ่งอะ ชาแมน ไอ้เหี้ย มันไม่เป็น priest วะ ของ mage แล้วผมนะ อ๋อ มีแล้ว
หายาก
โอ้โห ชาแมน เฮ้ย จบ turn คุณนะครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่โออ่ะ ตกไม่โอ้ย การ์ดซ้ำ มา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  dragon มันคือสุดยอดนะ ผมต้องเก็บไว้สุดท้าย ผมเปิด เอ่อ ตำนานของได้จาก deck มังกรนี่แหละ ได้มาของ แต่ไม่เป็นของ hunter หรือเปล่า น่าจะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วครับผมสีม่วง เอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ขอพี่ ขอร้อง please mate please mate แล้วก็ hunter please mate เอ้ย please mate warrior please mate warrior อันไหนก็ได้ please mate ทุกคาได้ยิ่งดีเลย ฟึบ ทุกคาร์ดว่ะ เออ หลังจากที่คุณเล่น minion ค่าได้หนึ่งเมื่อพลังชีวิตบวกหนึ่งและจู่โจมให้ minion ตัวนั้น เฮ้ย เอาเรื่อง ครับผม อ่าสร้างความเสียหายหนึ่งแต้มนะอ๋ออันนี้ Hunter ได้พลังโจมตีบวกหนึ่งต่อการ์ดเวทมนต์แต่ละใบในมือคุณ ไม่ไม่ ท่าน priest มันไม่ใช่ อะไรเอ่ย เวทมนต์ของคุณมีค่าไล่เพิ่มขึ้นหนึ่งฮะ อ๋อ ได้ความเสียหายเวทบวกสามด้วย ก็ดีอยู่ มา เรามาจัด dragon กันนะผมนะ อ่า เราต้อง ผมเคยใช้สูตรหนึ่งแล้วก็ได้การ์ดทองเลย อ่ะ อ่ะนะ โอมอนาตาปาชัยเยอปาติเทเทนาอปาตยาอปติเทเทกึงอปติโทอปติทึงทึงทึงอปติเทอปติทึงทึงทึง อ่ะอ่ะโอมอนาตปาชัยเยอปติเทเทนาอปัตตยาอปติเทเทกึงอปติโทอปติทึงทึงทึงมาเหอะ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ <coughs> โอ้ยไอด้วย ท้องมาเฮ้ย ต้องมา โอ้ ไม่มีเลยเว้ยเฟอร์นิเออร์ผมนะสุ่มเพิ่มโจรสลัดหนึ่งใบในมือคุณ ว่ามันโจมตีให้ minion โอ้โห อะไรเอ่ย เฮ้ย Shaman โอ้โห แม่ง Shaman เฮ้ย คลิปนี้ Shaman มาเยอะมากเลยนะ โอ้ ไอตัวนี้ตัวปวดเลย ไม่ตกเป็นเป้าหมายของเวทมนต์หรือพลังฮีโร่ของผมแล้ว แล้วพลังโจมตีมันสูงด้วย เรียก ทีแอน สองตัว โอ้ย ดูอิดว่ะ มา สีฟ้าฟ้างี้ต้อง โอมอนันตบาชเยอปติเทเทนะอปัตตยาอปติเทเทกึงอปัตติโท <coughs> กูร้องไม่จบเจ็บคอ <laughs> โอเคทองม่วงมาอะไรก็ได้ ทองม่วง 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 เฮ้ย Hunter มันแมนมันไม่ใช่ โอ้ยโจรสลัดเจ้ายุทุกคลาสด้วย ค่าแรงลดลงเท่ากับพลังโจมตีของอาวุธคุณ มันก็เหมาะไว้ใส่กับ Hunter มากกว่า Hunter เรียกอาวุธได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งตัวผู้หญิงผมจำชื่อไม่ได้ <coughs> พลังจากที่คุณไล่เวทมนต์สร้างความเสียหายหนึ่งแต้มทั้งให้ minion ทั้งหมด เอ้ย อ๋อ ถ้าเรามีตัวนี้ในสนาม ถ้าเกิดเราไล่เวทมนต์อะไรก็ตาม เราจะสร้างความเสียหายหนึ่งแต้มให้ minion ทั้งสนาม โอ้ย <coughs> ผมก็เสียงไม่ค่อยจะเต็ม ผมขอร้องอะนะ HeartStone Deck Dragon มาเหอะ มาอยู่สถิตณมือของข้า มา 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 ไอ้ยต้องงี้ดิ please เอาเรื่องครับผม เฮ้ย ถ้าคุณปลุกพลังไปแล้วสองครั้งลดค่าร่ายการทั้งหมดในมือคุณ มันต้องอย่างนี้ เออ นั้นก็ทำ combo ได้เลยนะผมถ้าเกิดมีลงใบนี้ใช่ไหม ผมเป็นการาคอส ผมลงหมาสุนัขใช่ไหม เจ็ดก็เหลือหก ลง เอ่อ ใครอีกนะ ลงซาโทวาปุ๊บ เอ่อหมาค่าอะไรลดลงอีกซาโทวาลดลงซาโทวาลดลงปุ๊บผมลงการ์ดพลังชีวิตคูณสองให้ซาโทวาได้ combo โคตรดีนะผมนะ Priest ด้วยโอ้โหมันต้องมาไม่สุดท้าย อะไรเนี่ยของไอ้ปลาหมึกเหรอ เปลี่ยน minion ของคุณหนึ่งตัวก๊อปปี้ของตัวนี้อ๋ออันนี้ผมเคยเล่นใบนี้ดีนะแต่เคยเล่นในโหมดอ่าพิเศษนะผมนะโรกอ๋ออันนี้เคยเห็น เฮ้ยได้หายากสองใบเลยเหรอ ชิคกี้ เฮ้ยเอาเรื่อง please โอ้ ทำลาย minion หนึ่งตัวปลุกพลังการากรเฮ้ยเย็ดเค เย็ดเค มันก็โกงโคตรเลยนะใบเนี้ย เฮ้ย คือถ้าเกิดเราทำลาย minion หนึ่งตัวปุ๊บเราปลุกพลังการากรได้เลยเหรอ เย็ดเค สุดติ่ง everything jingle bell บอกตรงตรง เฮ้ย คือการ์ดที่ได้มาใหม่เพียบเลยนะแต่ผมก็ไม่ได้ผมก็อ่านแล้วไงอ่านเก็บทั้งหมดแล้วที่ตอนเปิด มาดิมาดิ โอ้ยนานจัง มา ลบเด็กเหรอ โอเค ผมว่า mage ผมไม่ยุ่งนะ mage ผมปล่อยไว้งั้นแหละที่ผมเป็น deck หลักผมเลย Priest แล้วผมนะ Priest เออ Priest Priest ได้โปรด เฮ้ยใบนี้มันต้องใส่ใน deck ครับผมนะ คือถ้าเกิดจะให้แทนตัวไหนเนี่ยแหละคือปัญหา ชอบจะหายสองแต้ม อันนี้ผมน่าจะแทนจะมีอันเนี้ยคือมอบพลังชีวิตบวกสองให้มันเนี่ยหนึ่งตัวแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบซึ่งมันคนที่ผมเอาใส่ไว้คือเอาไว้เผื่อปลุกพลังการากอสไง อ่าที่ผมได้การ์ดทองมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ที่ผมต้องเอาออกเลยหลักๆก็คือไอ้ลิง ใช่เปล่าวะผมมีลิงปะ บวกสามพลังโจมตี ทัสเกอร์นี่ควรเอาออกป่ะทัสเกอร์มันเรียกหมูได้ อ่า โอเคเอาเป็นว่าเออนี่ไงตัวการ์ดมังกรใหม่ เดี๋ยวผมจะไปจัด deck แล้วก็รอบหน้าผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะผมว่ามันจะเด็ดดวงแค่ไหนนะผมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าไซโยหรือบายค่อยควายตายกันนะผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย